สวัสดี FC นะคะ สวัสดี FC ของเดือนสกาว นะคะ มื้อนี้นะคะก็จะมา ตามนะคะวันที่ 15 ตุลาคม 2566 นะคะ ตามของคนโคราช เลขเพิ่นนะคะมันว่าเพิ่นสิปล่อยเนาะ มาตามนัดนะคะ มาดูตัวเลขนะคะเลข ชุดนี้ นะคะ เลขชุดนี้น่ะไม่ตรงๆไม่ต้องกลับเข้ามาตลอดนะคะลายงวด มีหอต้นไม้ ค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีครับ
ค่ะ คือว่า
เอาอันไหนละก่อน
ตามนัดบ้านตามนัดนี่เนี่ย
เอาอันเก้าหางอันบอก
ค่ะ เลขเก้าหางบนล่างบ่
เก้าหางบน
ค่ะ
มีล่างอยู่คิดว่าถ้าเป็นไปได้มีล่างก็มาได้สองตัวสองคู่แหละ
ค่ะ
คิดว่าถ้ามาได้นะล่างนะ
ค่ะ
ลองเบิงลองเบิงงวดนี่งวด เฮ็ด มันก็เข่าดีนะเฮ็ดย้อนหลังขึ้นไปเข่าดีแต่ว่าไปหน้าสิเป็นยังไงกับพวกงูกัน
ค่ะ
ลองเบิง เขา เกือบทุกงวดอะที่ ย้อนหลังกลับมานะ
ค่ะ เก้าชุดบนเนาะ
เก้าชุดบนตรง
ค่ะ ค่ะ
30
30
36
36
37
37ค่ะ
50
50
56
56
57
57
70
70
76
76
77
77
กับนี่แหละ มันจริง
ค่ะ
มาได้ก็มาได้ตรงๆขันมาได้มาได้ตรงๆคิดว่านะ
ค่ะ
สำหรับชุดที่ว่าจะเป็นไปได้ลงล่างก็คือ50กับ70
50 กับ 70
ถ้าลงล่าง ครับแมนถ้าลงล่างได้นะ ถ้าลงล่างได้ก็คือ50กับ70มีโอกาสมาล่างได้ นอกนั้นก็มีโอกาสลงล่างครับ มีบนอย่างเดียว
ค่ะ อืม
แต่ว่าเลข56กับ76นี่ก็ มันเป็นเลข ในตารางผมบ่มีเนาะในตารางบ่มีในตารางที่ว่าตารางเป็นตารางล็อกอ่ะมันสิบ่มีแต่ว่าผมก็ มันอยู่ในสูตรก็เลยเอาลงในสูตรพร้อม
อ๋อ ค่ะ
56กับ76นี่ถ้า
ค่ะ
นั่นก็
ปัญหามันมาเนาะ
พอไว้ก็ได้ ฮะ
ปัญหามันมาตามสูตรมันเนาะ
ครับแมน
ค่ะ
ก็เอาไว้แต่ว่าเลขในตารางผมบ่ค่อยพลาดในตารางที่ว่าไอ้มันในตารางที่ในล็อกอ่ะในล็อกใหญ่ล็อกใหญ่ผมอ่ะ
ค่ะ
มันบ่ค่อยพลาดเนาะ
ค่ะ
ในย่อมาเหลือ9ชุด
ค่ะ
ก็เลขในตารางพวกนี้เลขในล็อกนี่มันสิใส่ได้ทั้ง หวยลาวหวย ฮานอยได้เบิดใส่ได้เบิด
ค่ะ
หวยลาวเนี่ยเขาทั้งสองตัวแต่ว่ามันเอาบ่ถือมันหลายตัวมันจับบ่ถือ
ค่ะ
นี่เราเล่า แล้วก็เอาในตารางนี่แหละเราก็เลยในล็อก
ค่ะ
ครับ สำหรับเลขที่เป็นตมาได้นะนี่ก็เป็นตมาได้งวดนี้ก็มี30
ค่ะ
36 37นี่ครับเป็นตมาได้
ค่ะ
ก็หาเจ็ดตัวหนึ่ง
ค่ะ
รุ่นข้างบนนะนี่นะข้างบนนะรุ่นที่คู่นารุ่นครับ
ค่ะ
อัน50กับ70นี่
เอาไปล้าง
มีรุ่นราง ครับมีรุ่นรางแต่ว่ามาบนได้คือกันมีรุ่นรางได้
ค่ะ ค่ะ
มันเลขมันถ้ามันออกตามหลักที่ผมเฮ็ดไปนะตามหลักที่เฮ็ดไปประมาณนี้แหละ
ค่ะ
มาฝากพี่น้องรอบแรกมาฝากพี่น้อง FC งวดแรก
ค่ะ
ลองเบิ่ง
เนาะเก่าสุดมาหลุนเฮามาหลุนอีกที่หนึ่งว่าเก่าชุดบนนี่
ลองเบิ่งลองครับ
นะฮะจะเข้าบ่ นะฮะเพราะว่าปล่อยรอบแรก
แม่นครับเพราะว่าเฮ็ด
ปล่อย สูตรใหม่รอบแรก ตรงๆนะฮะถ้าเอาตัวกลับถือว่าพ่ายผิดเนาะ
เอาตัวครับตัวผิดครับตัวผิด
เพราะว่ามันเป็นการเปิดตัวครั้งแรกต้องออกตรงๆเท่านั้น
แต่ว่าสำหรับรางสำหรับเลขรางนี่ไปกลับได้แล้วกลับได้แล้วศูนย์หายเลย
กลับได้เนาะค่ะเนาะคือยกออกมาจาก50 70นี่กลับ
นะยก70นะกลับได้
ค่ะคือกลับได้
ครับ แต่ถ้าบนก็ตรง
ค่ะ
ๆครับ เข้าใจเนาะ
ค่ะ
งวดนี้หลักร้อย หลักร้อยนะครับสอง แล้วถิ่นละสองหลักร้อยมาแท้ๆงวดนี้นะ
หลักร้อยก็คือ278เนาะ
ฮะ
หลักร้อยเจ้าให้มา278
อ๋อแมนครับตัวผมกับฟันที่สองตัวเดียวละ
ฟันที่2ตัวเดียว
ครับแมน
ค่ะ
นั่นแหละเลข เอา2ไปใส่30 230 236 237 257จังซี่
ค่ะ
277อีกตัวหนึ่ง277นี่ก็น่าลุ้นอยู่77
ค่ะ
ว่าถึงเบิ้ลล่าง66บ่
ค่ะ
เนี่ยวันนี้อาจจะมาบน77จังซี่ก็ได้
ค่ะ
จะลองเบิ่ง
เอาไปเฮ็ดหยังอีกแล้วเนี่ย เอาไปเฮ็ดหยังอีก
เฮ็ดหยัง กินยาด้วย
ค่ะ
สำหรับ เหล็กแล้วเอา แรงเนาะเหล็กแล้วเนาะแรงเหล็กแล้ว
เหล็กเล่า
งวดนี้ก็สิบ่พลาดแบบงวดนี้บ่พลาดแบบ
เฮาคือบ่ไปเฮาคือบ่ไปหลังหวยออก
นี่ก็
มันสิซ้นกันกับเลขอันนั้นไหม
อันไหนครับ
วันจันทร์ไหมวันจันทร์ปล่อยประมาณจะกันเลขออกแล้วเฮาก็ปล่อยไหม คนสิได้เห็น
เอาเข้าเจ้าเบิ่งทันอยู่บ่ล่ะเจ้าว่าทันได้
สอง บ่ได้
ทันทันดอกเบิ่งกับเบิ่งบ่หลายคนดอกเพราะว่าเขาเจ้ากำลังอันนั้น อันนี้ก็เบิ่งไปก็แยกอยู่แล้วแยกลาวแยกไทยอยู่แล้วเนาะ
แม่น ค่ะค่ะ
มันก็ต้อง คนเบิ่งเพิ่นก็เบิ่งหั่นแหละแต่ว่าหันมาให้2
เนาะแม่นอยู่ดอกเอาเป็น
ชั่วโมงนี่ บ่ค่อยทันก็มีได้เป็นเรื่องโสเรื่อง
อ๋อโซเลขหวยใหญ่อยู่ติ
แยกไทยอยู่เนาะ เรื่องโสเรื่องว่าใหญ่บ่สนใจอีกแล้วเด้
<laughs> แม่นอยู่บัดห้านเลขหวยใหญ่ถูกหลายแล้วมันบ่เอาเหล้านี่ติ
โอ้ยถิ่มแล้วจ้อยตุ่นแล้ว
เนาะค่ะ แม่นอยู่ดอก เอาตามนั้นละมื้อแลงเดี๋ยวโทรไปเอาเลขเหล้า
เหล็กแล้ววันนี้บ่ผ่านจอหลักร้อยนี่บ่ผ่านได้หลักร้อยนี่แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่แล้วก็บ่ผ่านเนาะให้สามตัวเนาะ
ค่ะแม่นแม่นแม่นค่ะแม่น
ตัวนี้บ่ผ่านทั้งเลขล้านเลขหลักร้อยบ่ผ่านแล้วครับ
ค่ะ อ่ะตามนี้เนาะ
เนี่ย ครับตามนี้แหละ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอให้ที่ โชคดีส่งมาทุกน้ำกันครับงวดนี้งวดหวยใหญ่หวยละหวยไทยละ ให้ส่งมาน้ำกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับครับครับ
อ่ะ ขอบคุณคนโคราชเนาะแต่มีเก่าชุดบนที่มีตามนัดแล้วกันนี่ก็เป็นรอบแรกที่คนโคราชได้ปล่อยตัวเลขมานะคะท่านผู้ชมคนโคราชได้ปล่อยตัวเลขมาคือเลขติดบน0 1 2 3เลขวิ่ง7กับ2นะคะ37 30 38 78 76ตัวกันนะคะเลข3ตัวอันนี้หลักร้อยก็มี2 7 8ก็ให้2นะคะส่วน3ตัวก็มี2 3 7 2 3 0 2 7 8 2 3 8นะคะอันนี้คือเดือนสกาวได้ปล่อยไปแล้วนะคะเลขวิ่งล่าง5กับ7ก็คือ50 70 51 57ตัวกันแล้วก็17นะคะอันนี้คือชุดแรกที่เราปล่อยไปนะคะท่านผู้ชม มันนี้ก็เลยมาตามนัดว่ามีชุดเก่าชุดนี่คืออันที่แรกนะชุดที่ผ่านมาชุดที่เราเคยทำมาตลอดอันนี้เป็นชุดล่าสุดนะคะสูตรใหม่ล่าสุดนะคะถ้าออกตรงๆนะคะไม่ต้องกลับนะคะ9ชุดบนตรงๆเนาะก็จะมี30 36 37 50 56 57 70 76 77นะคะของคนโคราชนะคะข้างล่างมาได้นะคะจาก50กับ70เนี่ยมาไล่ ก็คือกลับด้วยนะคะถ้าออกตัวกลับก็ถือว่าผิดนะคะเปิดสูตรใหม่ครั้งแรกก็จะสรุปแนวทางของคนโคราชให้เลยใน9ชุดบนนี้ตรงๆไม่ต้องกลับ นะคะแล้วก็ข้างล่างกลับด้วยตามนี้เนาะเขียนวันที่ให้ FC ก่อนเดี๋ยว FC นะคะเขียนวันที่ก่อนวันที่16เนาะ วันที่16วันนี้ก็วันที่15นะคะ คลิปนี้ถูกอัดวันที่15นะคะ ก็ว่าจะพยายามลงให้หมดในวันนี้ นะคะพยายามจะลง ให้หมดนะคะลงให้หมดเพราะว่าพรุ่งนี้หวยก็ออกแล้วจะได้ไปทำหวยลาวต่อนะคะ อ่ะ นี่นะคะแคปหน้าจอไว้อีกทีหนึ่งตามนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้เดสกาวก็ขอขอบคุณคนโคราชสำหรับแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากมาตอน FC ให้ FC โชคดีร่ำรวยมันมาน้ำกันกับงวดวันที่16ตุลาคม2566สวัสดีค่ะ